จากตำนานมหาเวสสันดรจะเห็นได้ว่าชูชกแม้จะรูปชั่วตัวดำแก่ชราน่าเกลียดแต่มีข้อดีตรงที่ขออะไรจากใครเขาก็ได้หมดขอแม้กระทั่งลูกในอกเขาก็ให้งานไม่ต้องออกแรงทำไม่ต้องออกความคิดอาศัยเพียงแค่ปากกับมือที่ยื่นไปรับก็ได้ดังใจหวังแถมยังได้ดีมีภรรยาสวยช่างปฏิบัติเอาใจเป็นที่น่าอิจฉาแก่หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ซึ่งด้วยคุณสมบัติที่ดีของเฒ่าชูชกเหล่านี้จึงเกิดเป็นที่มาที่ทำให้พระเกจิอาจารย์ในอดีตนำไปสร้างเป็นเครื่องรางของขลังที่สร้างความศรัทธาให้กับผู้คนมากมายในปัจจุบันเครื่องรางของขลังเฒ่าชูชกมีความยอดเยี่ยมทางด้านโชคลาภและเมตตามหานิยมสูงค้าขายร่ำรวยกลายเป็นวัตถุมงคลที่มีเสียงร่ำลือกันในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์สร้างความขลังให้กับผู้ที่นำไปบูชาอย่างมากมายทั้งนี้รูปแบบของเครื่องรางชูชกจะมีลักษณะเกล้าผมมวยแบบพราหมณ์มีหนวดเคราหลังค่อมไม่สวมเสื้อถือไม้เท้าและสะพายย่ามเคล็ดลับการใช้ชูชกว่ากันว่าหากอยากได้อะไรให้กลั้นใจแล้วภาวนาว่าเอาสิ่งที่เราต้องการให้กูชูชกขอนะขอนะแล้วสิ่งที่อยากได้จะเข้ามาหาเราเองอย่างไรก็ตามตามความเป็นจริงสิ่งที่ขออาจไม่ได้มาง่ายดายหากแต่ต้องรู้จักตั้งใจทำมาหากินรู้จักเอาเยี่ยงอย่างในเรื่องความประหยัดอดออม